สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้า สิบเก้า ตามภาพนี้นะคะ เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้วเด็กๆจะเจอข้อที่แปด ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เริ่มนะคะ ข้อที่แปดนะคะ โยงภาพ กับคำ ที่ เกี่ยวข้องกัน เอาละค่ะ โยงภาพกับคำที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ฝั่งซ้ายมือของนักเรียน คือตรงนี้นะคะ จะเป็นภาพที่เขากำหนดให้มีด้วยกันทั้งหมด เดี๋ยวเขียนหมายเลขลงไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า มีห้าภาพนะคะ ทำหมายเลขลงไปด้านหน้าของดอกไม้นะคะ ส่วนคำที่กำหนดให้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้าคำเช่นกันค่ะ คำที่หนึ่ง เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ภูเขา คำที่สองค่ะ รองเท้า คำที่สามค่ะ หัวเข่า คำที่สี่ค่ะ เตาไฟ และคำที่ห้าค่ะ ตอนเช้า เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มจากคำที่หนึ่งนะคะ คำว่าภูเขา ภาพไหนคือภาพภูเขาคะ อ่า ถูกต้องค่ะ คือภาพที่สอง คือภาพภูเขานะคะ เด็กๆโยงดอกไม้นะคะ จากดอกที่เป็น คำว่าภูเขามาหาภาพภูเขาตามนี้นะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ รองเท้า ภาพไหนคะ อ่า ภาพที่สาม ชัดเจนมากนะคะ ภาพรองเท้านะคะ โยงเสร็จแล้ว ต่อไปภาพที่สามค่ะ หัวเข่า ภาพไหนคะ หัวเข่าคือภาพที่หนึ่ง เด็กๆเห็นลูกศรไหมคะ ที่เขาชี้ไปที่หัวเข่าตรงนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆก็โยงเส้นไปเลย อ่า โยงเส้นแล้วต่อไปคำที่สี่ค่ะ เตาไฟ ภาพไหนคะ ภาพเตาไฟ อ่า ภาพที่ห้านี้นะคะ ภาพที่ห้าเตาไฟ และคำที่ห้า คำสุดท้ายคือคำว่าตอนเช้า ก็คือภาพที่สี่ ภาพที่เหลือ ให้เด็กๆดูจากพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นมากำลังส่องแสงนะ ตรงนี้ไม่ใช่กำลังจะตกดินนะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ จากภาพ อ่า เสร็จแล้วค่ะ ห้าข้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปอ่านกันอีกครั้งหนึ่งเด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ ภูเขา รองเท้า หัวเข่า เตาไฟ ตอนเช้า เอาละค่ะ จบหน้าที่ สิบเก้า เดี๋ยวต่อไปเด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ หน้า หน้านี้นะคะเป็นหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ ข้อที่เก้า เด็กๆอ่านโจทย์ตามครูนะคะ เลือกคำ เติมในช่องว่าง หาคำที่หนึ่ง อ่ะ เขียนเลขลงไปก่อน มีคำที่หนึ่ง คำที่สอง คำที่สาม และคำที่สี่ อ่ะ เด็กๆอ่านคำที่หนึ่งตามคุณครูนะคะ เอะอะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ คำที่สองค่ะ ตอเอะเตะ คำที่สามนะคะ บอเอะเบะ คำที่สี่กอเอะเกะ กออะกะ เกะ กะเอาละค่ะ ทั้งสี่คำที่เขากำหนดให้ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวจะนำคำทั้งสี่มาเติมลงในข้อทั้งสี่ข้อด้านล่างนะคะ ข้อที่หนึ่งเด็กๆอ่านโจทย์ตามครูนะคะ เด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะ ไม้นี้คือไม้อะไรเอ่ย ไม้ยมกนะคะ ไม้ยมกเอาไว้ซ้ำคำนั่นหมายความว่าเราต้องออกเสียงคำว่าเด็กนี้สองครั้งนะคะ เด็กๆออกเสียงตามครูนะคะ เด็กๆทำเสียง ทำเสียงอะไรคะ มีคำว่าเอะอะเตะเบะเกะกะ ทำเสียงอะไรคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ทำเสียงเอะอะ เด็กๆตัดคำว่าเอะอะทิ้งนะคะ แล้วเขียนคำว่าเอะอะลงไปค่ะ อเอะเอะออะอะเอะอะนะคะ เอะอะอะ เดี๋ยวคุณครูขอใช้ปากกานะ กระดาษคุณครู มันสะท้อนมองไม่เห็นตัวหนังสือนะคะ อา อ เอ เอ อ อะ อะ เอ อะ เอ อะ นะคะ คุณครูตัดคำว่า เอ อะ ทิ้ง อ่ะ ต่อไปข้อที่สองเด็กๆอ่านตามครูค่ะ อย่าวาง อย่าวางของ อย่าวางของอะไรคะ เหลือสามคำ เตะ เบะ และเกะกะ อย่าวางของอะไรคะ อ่า ถูกต้องค่ะ อย่าวางของเกะกะ ตัดคำว่าเกะกะทิ้ง แล้วนำคำว่าเกะกะมาเติมในข้อที่สองนะคะ กอเอะเกะกออะกะ เกะกะ อ่า เด็กๆเขียนตามนะคะ เด็กๆใช้ดินสอนะลูก ไม่ต้องใช้ปากกาเหมือนคุณครูนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ อ่านตามครูนะคะ ช้าง จุดจุดจุด ลูกบอล อ่า ช้างอะไรลูกบอลคะ มีเตะและเบะ ถูกต้องค่ะ ช้างต้องเตะลูกบอลเขียนลงไปค่ะ ตอเอะเตะ เขียนสวยๆนะคะ หัวกลมตัวตรงเต็มบรรทัดค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ น้องร้องไห้ ปาก น้องร้องไห้ปากอะไรเหลือคำสุดท้าย ปากเบะ ตัดคำว่าเบะทิ้งแล้วนำคำว่าเบะมาเติมในข้อที่สี่ดังนี้นะคะ อ่า บอเอะเบะ จากนั้นเด็กๆอ่านตามครูนะคะ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆทำเสียง เอะอะ ข้อที่สองค่ะ อย่าวางของ เกะกะ ข้อที่สามค่ะช้าง เตะลูกบอล ข้อที่สี่ค่ะน้อง ร้องไห้ปากเบะ เอาละค่ะเสร็จนะคะหน้าที่ยี่สิบข้อที่เก้าต่อไป เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะเลื่อนลงมานะอ่ะคุณครูจะเลื่อนขึ้นนักเรียนเลื่อนลงนะคะหน้าข้างข้อที่ สิบด้านล่างนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะข้อที่สิบเติมรูปวรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา แล้วฝึกอ่าน อ่านดูละค่ะคำที่เขากำหนดให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครูเขียนหมายเลขนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้าค่ะ เอาละค่ะคำที่หนึ่งนะคำที่หนึ่งนะคะ เติมวรรณยุกต์มีไม้เอกโทตรีและจัตวาให้ฝึกอ่าน คำที่หนึ่งนะคะที่เด็กอ่านตามครูตัว มีหอหีบ ยอหญิงและสระไอไม้ม้วนเป็นตัวอะไรคะเป็นตัวอ่ะคุณครูทำให้ดูหนึ่งข้อนะคะตัวใหญ่เด็กๆเติมไม้เอกลงไปเลยค่ะ ตัวใหญ่ เขียนไม้เอกให้ตรงตรงนี้นะคะอ่ะตัวใหญ่เติมไม้เอกค่ะต่อไปสักครูสักครูเป็นสักอะไรคะเป็นสักครู่ค่ะเติมไม้เอกลงไป คอรออูครูไม้เอกครู่ค่ะสักครู่นะคะเติมไม้เอกต่อไป ในถำในถำเป็นใน ในถ้ำถ้ำไม้อะไรคะวรรณยุกต์ไม้อะไรรูปอะไร ไม้โทรูปไม้โทนะคะเราก็เขียนรูปไม้โทลงไปค่ะถออำถำไม้โทถ้ำในถ้ำ ต่อไปคำที่สามอาเอ้ยขออนุญาตขออภัยค่ะข้อที่สี่นะคะอาบน้ำอาบน้ำเป็นอาบน้ำไม้อะไรคะ ไม้โท เติมไม้โทลงไปค่ะ ต่อไปคำที่ห้าค่ะตอนบ่ายตอนบ่ายเป็นตอนตอนบ่ายถูกต้องค่ะเติมไม้เอกลงไปนะคะตอนบ่ายไหมคะ ง่ายๆเนาะข้อที่สิบค่ะต่อไปข้อที่หกค่ะ ทางนั้น ทางนั้นเป็นทั้งนั้นทออะงอทางไม้ โททั้ง นออะนอนัน ไม้เอกนั่นไม้โทนั้นค่ะทั้งนั้น คำที่หกนะคะทั้งนั้นต่อไปคำที่เจ็ดค่ะริมตะลิงเป็นริม ตะลิงไม้อะไรคะ ไม้เอกเติมตรงลอลิงสระอิด้านบนนี้ค่ะริมตะลิงนะคะ โปกเปกเป็นเสียงอะไรคะโปกเปก เป็นเสียง กระดึงดัง โป๊กเป๊กค่ะเติมไม้อะไรคะปอโอกอโปกไม้ตีโป๊กปอเอกอเปกไม้ตีเป๊กโป๊กเป๊กจำได้ไหมคะเสียงกระดึงดังโป๊กเป๊กต่อไป ลำดับที่เก้านะคะ กรุงกริงกรุงกริงคุ้นๆไหมคะกรุงกริงคือเสียงของกระพรวนค่ะกระพรวนเสียงดังกรุงกริงจำได้ไหมคะกรุงกรุงไม้อะไรนะกรออุงอกรุงไม้จัตวากรุงเติมไม้จัตวาลงไปบนรอเรือนะคะกริงล่ะคะกรออีงอกริงไม้จัตวากริงเติมไม้จัตวาลงไปบน บนรอเรือสระอิตรงนี้นะคะเติมวรรณยุกต์อ่ะไม่เป็นไรเด็กๆลอกตามคุณครูลงไปได้เลยนะคะไม่เป็นไรนะลอกเลยจากนั้นเดี๋ยวเรามาอ่านกันค่ะเด็กๆอ่านตามครูนะคะ ตัวใหญ่ สักครู่ ในถ้ำ อาบน้ำ ตอนบ่าย ทั้งนั้น ริมตลิ่ง โป๊กเป๊ก กรุงกริง เอาละค่ะหน้าที่ยี่สิบก็เรียบร้อยไปทั้งข้อเก้าและข้อสิบนะคะเดี๋ยวต่อไปเด็กๆทุกคนเปิดไปหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หน้านี้นะคะหน้าที่ยี่สิบเอ็ดเด็กๆเปิดมาเจอหน้าที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ ข้อสิบเอ็ดเด็กๆอ่านโจทย์ตามครูนะหน้ายี่สิบเอ็ดนะคะ เลือกคำ เติมให้ตรงกับภาพ อ่ามีคำมาให้ในกรอบสี่เหลี่ยมเดี๋ยวคุณครูเขียนหมายเลขลงไปก่อนคุณครูชอบเขียนหมายเลขกำกับลงไปนะคะเพื่อให้สะดวกในการเรียกชื่อและนำมาเติมนั่นเองค่ะ คำที่หนึ่งนะคะเด็กๆอ่านตามครูนะลูกรองเท้าแตะ คำที่สองค่ะผมแกละ คำที่สามค่ะแกะ คำที่สี่แคะ คำที่ห้าแทะ นะคะ ห้าคำนี้เดี๋ยวเรานำมาเติมลงในภาพที่เขากำหนดให้นะคะคำที่หนึ่งคำว่ารองเท้าแตะ รองเท้าแตะภาพไหนคะภาพรองเท้าแตะ อ่าภาพนี้รองเท้าแตะเดี๋ยวเราตัดคำว่ารองเท้าแตะทิ้งนะคะแล้วนำมาเติมลงในภาพด้านล่างตรงนี้นะคะรอองอรอง ทอเอาเทาไม่โทเท้า ตอแอะ แตะนะคะรองเท้าแตะ อ่าเรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะต่อไปคำที่สองค่ะคำว่าผมแกละ ผมแกละภาพไหนคะผมแกละ ภาพนี้ค่ะผมแกะเห็นไหมคะเด็กผู้ชายคนนี้เขาตัดผม สั้นหมดเลยแต่ยังมีจุกสองจุกตรงนี้ก็คือเป็นผมแกละนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าผมแกละนะคะเด็กๆตัดคำว่าผมแกละทิ้งแล้วนำคำว่าผมแกละนั้นมาเติมลงใต้ภาพนี้ตามตัวอย่างนี้นะคะผอโอมอผมกรอแอะแกละผมแกละ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครไม่ทันไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยๆเขียน ตามทีหลังฟังให้จบก่อนก็ได้นะคะฟังและดูให้จบก่อนต่อไปข้อที่สามค่ะ แกะ แกะภาพไหนเป็นภาพแกะคะเหลือสามภาพข้างบนเหลือสามภาพข้างบนอ่าคำที่สามเหลือสามภาพนี้คำที่สามคำไหนภาพไหนคะเป็นภาพแกะ อ่าถูกต้องค่ะภาพนี้คือภาพแกะตัดคำว่าแกะทิ้งค่ะเด็กๆแล้วนำคำว่าแกะมาเติมลงใต้ภาพนะคะก็แอะแกะเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปข้อที่สี่แคะ แคะภาพไหนแคะคะ มีภาพนี้กับภาพนี้ แคะภาพที่สี่ก็คือภาพเด็กผู้ชายกำลังแคะหูอยู่นะคะแคะคอแอะแคะใช้มือแคะ หูนะคะและคำที่ห้าคำสุดท้ายค่ะแทะก็คือตรงนี้ค่ะเด็กผู้ชายกำลังใช้ฟันนะคะ แทะข้าวโพดนะคะทอแอะแทะ ไหมคะเอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะเด็กๆดูต่อไปเด็กๆอ่านตามครูนะคะแทะ แกะ แคะ ผมแกละ รองเท้าแตะ เอาละค่ะหน้าที่ยี่สิบเอ็ดก็เรียบร้อยแล้ว